สวัสดีครับวันนี้มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง มอเตอร์ไซค์ ไม่ได้เปลี่ยนนานนะครับ ก็ไม่ยาก ประแจเบอร์ 17นะครับ คลายน็อตตัวด้านล่างออก ถอดน้ำมันออกแล้วก็ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ง่ายๆครับมอเตอร์ไซค์อะไรทำได้ก็ทำเองนะครับ ยุคเศรษฐกิจทุกวันนี้ อะไรที่ทำเองได้ก็ต้องทำ นะครับ นี่ครับ ไขออกน้ำมันออกเรียบร้อย นะครับ น้ำมันออกมาหมดเรียบร้อย ก็ ปิดไว้ที่เดิมครับ ประแจ ปากตายเบอร์17เรียบร้อย นะครับ เช็ดทำความสะอาด มันเครื่องครับ ก่อน จะทำก็ทำความสะอาดสักหน่อยนะครับเพราะว่า มันอาจจะมีดิน ที่อยู่ตาม ซอกพวกนี้นะครับ อย่าให้ดินหลุดลงไป นะครับทำความสะอาดเรียบร้อย จากนั้นน้ำมันเครื่องครับ Honda นะครับ 1.8 เอ้ยน้ำมันเครื่อง 0.8 ลิตรนะครับ น้ำมันเครื่อง 0.8 ลิตร ไม่จะเปลี่ยนนานนะครับ ก็ ใส่น้ำมันเครื่องใหม่เข้าไป น้ำมันเครื่องเนี่ยทำเองครับมอเตอร์ไซค์ไม่ยาก มีเครื่องไม้เครื่องมือทำเองครับ นี่ที่วัดน้ำมันเครื่องนะครับ ต้องอยู่ในเกณฑ์ อยู่ในขีดนี้นะครับ บิดลงไปให้สุดเอาขึ้นมา สำหรับใครที่ทำเองไม่ยากนะครับ อะไรทำเองได้ต้องทำ นี่ครับ อยู่ในเกณฑ์ อะไรทำเองได้ก็ต้องทำครับในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ ข้าวของก็แพงอะไรก็แพง เสร็จแล้วนะครับสตาร์ทเครื่องดู เสร็จเรียบร้อยครับ เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยครับมีรถใหญ่อีกแล้วเนี่ย ควรจะมีไว้นะครับ ไม่ว่างานเล็กงานใหญ่งานช้าง ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ สำหรับรถที่วิ่งทางไกลนะครับ หัวเทียนเนี่ย สำคัญมากนะครับควรจะมีติดรถไว้เป็นอะไรอันนี้ก็ซื้อมาเป็นอะไรไว้นะครับ ของใหม่ ควรจะซื้อติดรถไว้นะครับใหม่ซิ่งๆนะครับ ยังไม่ได้ใช้งาน อย่างน้อยมีติดรถไว้นะครับ กระดาษทรายก็จำเป็นนะครับ วิ่งทางไกล บล็อกหัวเทียนต่างๆนะครับ กระดาษทรายหัวเทียนอะไร หลอดไฟขาดอีก2หลอดครับถอดหน้ากากออกมา หรือออกมาเปลี่ยนครับหลอดไฟ2หลอดดูนะครับ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนหลอดไฟหน้า2หลอดต้องรื้อพวกนี้ออกหมดเลยครับ ก็เสร็จเรียบร้อยอะไรทำเองได้ก็ทำเองครับ อย่างน้อยก็ประหยัดเงิน ในรายบาทในช่วง ยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ